มาผม ใส่เรซินแล้วปรับเครื่องแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมเขียนโค้ดเข้าไปแล้วเนี่ย เขียนโค้ดงานเข้าไปแล้วหลวงกลวยนะครับ สนใจงานติดต่อมานะครับ เพื่อไปหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าซื้ออะไรมาบ้างนะครับ เพื่อจะไปหล่อเป็นทองหรือทองคำขาวนะครับ แต่ผม อันเนี้ยเป็นไฟล์เก่า ผมแค่ลองลองถาดใหม่ ลองฟิล์มใหม่ เพื่อให้ลูกค้าดูเพื่อความมั่นใจในการ มาสั่งผมทำต้นแบบแหวนนะครับ ทำต้นแบบแว็กเพื่อเข้าลงหล่อนะครับ ผมรับทำต้นแบบด้วยนะครับ โอเคเริ่มกันเลยครับหลวงพ่อกลวยนะครับ เพื่อสั่งผม ปั้นงานในคอมอ่ะหมื่นห้าขั้นต่ำนะครับ อันนี้แบบแบบ basic เลยแบบ basic เลย ก็อยู่ในหมื่นห้าครับ แต่ถ้าเกิดยุบยิบกว่านี้ <laughs> ผมคิดเยอะแน่นอน โอ้กว่าจะทำได้ก็ low polygon อะไรเงี้ยปั้นงานมันยากครับแล้วขนาดอีก อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าขอให้หลวงพ่อกลวยคุ้มครองทุกคนนะครับ สิริมงคลพร้อมกันครับ กดแล้ว โอเคครับ เริ่มใช้แสงแล้วอย่ามาดูกัน ไม่รู้ว่าจะขึ้นมากี่วงนะ แต่ฟิล์มก็ใหม่อยู่ เหล็กทั้งดุ้นเลย <laughs> หนักมาก โอเคครับ ใช้ใช้แสงแรก นี่ฟังเสียงกัน มีตึกไหม ได้ยินตึกอยู่นะ จะขึ้นหรือเปล่าอยู่มาลุ้นกันนะครับ โอเคครับ ผมหยุดแล้ว กับถาดใหม่ <laughs> โอเคครับ โมโนสอง ฟิวชั่นกับโมโน สี่ เค โมโน สี่ สามเครื่องรวมกัน <laughs> ที่รวมกันเพราะว่าเอา เพราะมันเปาะไง ไอ้ตรงไหนที่มันเปาะผมเปลี่ยนเอาของโมโน โมโน สี่เค มัน มันจะรั่วเข้าในเครื่องอะเยอะ มีจุดรั่วเยอะไง เขาก็เลยไม่ ไม่ผลิตออกมาแล้ว แต่ชอบที่มันมีอะไหล่เหล็กเยอะ เนี่ยอย่างถาดเนี่ย แล้วพอเป็นโมโนสอง โมโนสี่ แม่งเป็นพลาสติก เพื่อให้ราคามันถูกลงมั้ง แต่ความทนทานใช้งานมันไม่ยืนเนี่ย แต่โมโนสี่เสียอย่างเดียวคือมัน มันมีจุด เรซินซึมเข้าไปในวงจรเนี่ย เนี่ยข้อเสียของโมโนสี่ แต่ข้อดีคือมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยอะ <laughs> โอเค ไม่รู้ผมก็โม แต่ แต่เหล็ก แต่เหล็กอันเนี้ยผมซื้อ ซื้อตัวแต่งมันมา เออ แต่โมโนสี่ซื้อมามันก็เป็นโมโนสองนี่แหละ มีแต่ มีแต่พลาสติกอย่างเดียวเลย เออ อันนี้นี้เป็นตัวแต่งไง เป็นตัวกลึงพิเศษมา กลึงเหล็กพิเศษมา ผมซื้อแยกมา นานละ <laughs> หลายปีแล้ว โอเคครับ ผมก็อยู่คนเดียวทำงานก็คุยกับโซเชียล รำคาญก็ <laughs> ออกจากการเป็นเพื่อนผมได้นะ ผมก็เพี้ยนๆอยู่กับศิลปะอย่างเดียวครับ แค่อย่ามาดูเหรียญแหวนหลวงพ่อกลวยครับ สนใจบูชาติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สอง ห้า หรือปั้นงานฝันเห็นอะไรก็ฝากปั้นได้ จะหล่อเป็นเงินเป็นทองก็มาคุยกันนะ ผมจะบอกกระบวนการและแนะนำลงหล่อ พี่ๆลงหล่อในเฟซผมเยอะเลย เดี๋ยวบอกมาบ้างหน่อย หรือ ลพบุรีก็ตองโปะเลยครับ ลงหล่อทองเหลืองทั้งนั้น โอเคครับ ไปแล้วครับ หยุดแล้ว เล่นเกมคอยว่าไง เจอกันในยูกิ <laughs> หรือ R R O V ครับ ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูงานครับ ว่าเร็วอยู่นะ เพราะว่าชิดปิดหนึ่ง ไปแล้วครับ